ทางรัฐบาลนะครับวันนี้ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงเย็นครับรัฐบาลได้ประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเข้าควบคุมสถานการณ์การชุมนุมซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับไปติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทมีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะพรกฉุกเฉินนั้นนะคะจะมีผลบังคับใช้ในพื้นที่พรบความมั่นคงเดิมที่เคยประกาศไว้ก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะจะมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไประยะเวลาบังคับใช้ 60 วันนะคะโดยครม.นั้นมอบให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นนะคะเป็นผู้ดูแลสถานการณ์ค่ะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีแรงงานพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาสมช.แถลงว่ารัฐบาลตัดสินใจประกาศพรกฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลีจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้วเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้โดยมีระยะเวลา 60 วันเพื่อควบคุมสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มกปปส.โดยให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.คอยกำกับดูแลและให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นหัวหน้ารับผิดชอบยืนยันรัฐบาลจะยึดแนวปฏิบัติตามหลักสากลไม่ใช้อาวุธสลายการชุมนุมและจะไม่เข้าสลายการชุมนุมในช่วงเวลากลางคืน
อะไรนะครับมีครับผมครับในสรสเนี่ยครับก็จะมีท่านรัฐมนตรีเฉลิมเป็นผู้อำนวยการนะครับส่วนรองจะเป็นท่านผบ.ตร.กับท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็จะมีผู้แทนเหล่าทัพนะครับผู้แทนผู้บัญชาการสูงสุดผู้แทนผบ.เหล่าทัพต่างๆเนี่ยเป็นกรรมการนะครับโดยมีเลขาสมช.เป็น เลขานุการนะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะหลังประกาศพรกฉุกเฉินแล้วเลขาสมช.ระบุว่ารัฐบาลเตรียมไปทำความเข้าใจนะคะให้แกนนำยุติการชุมนุมบริเวณถนนแจ้งวัฒนะเป็นจุดแรกเพราะถือว่าประชาชนได้รับผลกระทบมากที่สุดรวมถึงจะส่งกำลังเข้าไปดูแลโรงพิมพ์บัตรเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นดำเนินไปด้วยความราบรื่นค่ะขณะเดียวกันในวันพรุ่งนี้นายสุรพงษ์นั้นเตรียมเชิญทูตแต่ละประเทศชี้แจงถึงสถานการณ์อีกด้วย ล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะออกมาระบุนะคะว่าการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินนั้นนะคะจะไม่ใช้ความรุนแรงเน้นการเจรจาเป็นหลักแล้วก็จะใช้กำลังตำรวจเป็นหลักปฏิบัติตามหลักสากลทุกประการขณะที่เลขาสมช.เองก็ยืนยันนะคะว่าจนถึงขณะนี้ไม่มีนโยบายที่จะปิดบลูสกายทีวีค่ะคุณพงษ์เกษมคุณเกวลินคะ